วันนี้เรามาลองสนามใหม่กันนะครับ นี่ เราอยู่วังน้อยนะครับ วังน้อยวังน้อย สนามวังน้อย อันนี้มือ test ของเรา น้องปุ้นสุดหล่อ
อะไรเนี่ยคลิปหรือไลฟ์เนี่ย
ลองมาวางลาย Gymkhana เล่นๆดูครับ มา เมื่อกี้ปุ้นทำไว้ประมาณ 40 เท่าไหร่วะ 46 47 ประมาณนี้นะครับ พร้อมแล้วไปเลย warm ก่อน
ไม่วอร์มก่อนเหรอ
ฮะ
ไม่วอร์มก่อนเหรอ
นี่ไง warm เลย warm เลย สนามสวยอยู่นะครับ แต่หลักๆแล้วจะเป็นลักษณะทางตรงนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างนะครับ เรียกว่ากว้างใช้ได้เลยทีเดียวดูจากสัดส่วนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับ จะรู้ว่าไม่เล็กนะครับ ตอนนี้ก็เลยลองวางลายสำหรับ Gymkhana ดูพื้นเป็นพื้นลาดยางนะครับ ลาดยางแบบใหม่ๆเป็นน้ำจิ้มครับ เป็นน้ำจิ้ม โอเค
The fastest is not enough.